สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ กินไปทั่วโคลงหมูเมื่อนี้ มาให้กำลังใจครับผม เทศบาลนครอุดรธานีครับ เพิ่นพากันพ่นสารฉีดแล้วก็ล้างห้องนะ ล้างพื้นถนนครับ ฆ่าโรคฆ่าเชื้อไวรัส อ่า ขอเป็นกำลังอีกหนึ่งกำลังใจได้พี่น้องเด้อ ครับเพิ่นก็จะพ่นน้ำมาพ่นน้ำมา อันนี้แหละครับมันก็สิมีสารเคมีมาโปรยซะก่อนครับ เอาร่วมด้วยช่วยกันครับผม ผู้ที่ผ่านไปผ่านมาสัญจรก็ ระมัดระวังเพราะว่าพื้นมันเปียก นะครับ ก็เห็นใจผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ครับ เพิ่นก็บ่ได้หลับบ่ได้นอนกันในยามคืนเพิ่นก็ล้างคือกันเด้ครับนี่ ร่วมด้วยช่วยกัน ไปฮอดปูนแล้วครับพ้นรถพุ่น อันนี้ล้างในเส้นถนนโพธิ์ศรีเด้อพี่น้อง เส้นถนนโพธิ์ศรีครับ ตอนกลางวันก็เฮ็ดกลางคืนก็เฮ็ดครับ อย่างนี้หน่อยก็ให้มันได้ออกไปจากบ้านเมืองเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเฮารู้จักกันป้องกันมันก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ เป็นกำลังใจให้ครับพวกพี่ๆเพิ่นล่ะครับเพิ่นเพิ่นยืนถ่ายเพิ่น ผู้ฉีดน้ำก็ฉีดครับ รถก็ยังมีสัญจรอยู่เด้อพี่น้อง เอาสู้ไป นี่ละ ผู้เฮ็ดก็เฮ็ดไป หาเชื้อซอยกัน ยามคืนเพิ่นก็พากันเฮ็ดอยู่ครับ ตอนกลางวันก็มีอีก เอาใจซอยทุกภาคส่วนครับ นี่แหละ สำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมครับเทศบาลนครอุดรธานี ซอยกันได้พี่น้องเด้อ